ต้มยำปลานิลนะครับปลานิลสดๆจากบ่อเลยนะครับนี่นะครับบ่อก็งมไปเมื่อกี้นี่เลยนี่นี่ดูโอ้โห ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สวนทุเรียนนะครับเป็นสวนใหม่ของผมนี่เองตอนนี้ก็ปลูกไว้ในเนื้อที่ห้าไร่นะครับ นี่เพิ่งปลูกได้หนึ่งเดือน ก็มาดูนะครับความเรียบร้อย ปลูกได้หนึ่งเดือนนี่ก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะครับอันนี้แตกไปแล้ว แล้วก็มีใบพรุนนะครับก็จะมีหนอนกัดกินเข้าบ้างนิดหน่อย นี่นะครับก็ต้องมีบ้าง เพราะว่าเราพ่นยาก็ไม่ทัน นี่ครับนี่ใบอ่อนและโดนการทำลายจากหนอนนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับในพื้นที่ห้าไร่นะครับด้านข้างๆเขาก็ปลูกทุเรียนเหมือนกันด้านหลังนี่เขาก็มีสวนยางนะครับสวนยาง ตอนนี้เราก็มาดูนะครับบ่อน้ำของเรา ที่สวนทุเรียนทุกที่นะครับก็ต้องมีบ่อน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา หาปลา ทำอาหารกินกันนะครับที่ที่สวนที่นี่เลยนะครับนี่นะครับเด็กๆก็เล่นน้ำกันอยู่ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเร็วๆ ทักทายหน่อยเร็วจินเน่ ทักทายหน่อยเร็ว โอ้โหมีการสำลักด้วยโอ้โหครับก็เดี๋ยวจะให้จินนี่นะครับสวมบทนางเงือกนะครับก็ลงไปหาปลา ที่บ่อก็มีปลาเยอะเลยนะครับก็มีปลานิลปลาทับทิมปลาแรดปลาดุกปลาหมอนะครับปลาช่อนปลาสวายเยอะแยะมากเลยนะครับก็จินนี่จะเป็น นางเงือกนางเงือกหรือนางยักษ์ดี นะ นางเงือกนี่นางอะไรกันเนี่ยไปไปเฮ้ย ไปไหนแล้ววะเอาโอ้ก็หาปลาอยู่นะครับโอ้นี่นะครับไปไกลเลยโอ้โหไปไกลเลยไปแล้วครับไปแล้วเอ้ยเอาหาปลานี่นะครับก็คือนางเงือกเขาก็ไม่ต้องว่ายน้ำนะครับก็คือว่าเขาแค่อมลมไว้ปุ๊บเขาก็ลอยได้เลยนะครับนี่ไปแล้วครับไปแล้วออกไปกลับมาแล้ว ได้ยัง ได้ยัง ยังได้ไหมไหม ได้ไหม เอา <laughs> ดำครับดำครับเอาตีนโผล่เลย
ได้แล้วพ่อ
ไหนดูดิ โอ้โหนี่นะปลาสดๆเลยโอ้ยระวังหล่นระวังหล่นมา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  โอ้มาเร็วมาเร็วเร็วโอ้โห โอ้ปลาสดๆเลยนะครับนี่ได้ปลานิลมานี่นะครับโอ้โหผ่าท้องมาให้เรียบร้อยเลยขอนเก็บมาให้เรียบร้อยเลยนี่โอ้โหพร้อมทำ นี่นะครับปลานิลของเราก็หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่คือเครื่องต้มยำนะครับก็ตามสเต็ปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงนะครับอันนี้ก็จะมีมะเขือเทศมาด้วยแล้วก็เห็ดฟางนะวันนี้จะมีพริกนะครับเป็นพริกแห้งคั่วนะครับพริกแห้งคั่ว กรอบกึกเลยเนี่ย นี่ ป๊อกนี่นะป๊อกป๊อกเลย เน่แบบนี้มาเราจะใส่เครื่องเลยนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ตะไคร้ ใบมะกรูดเฮ้ยข่าโธ่ นี่ครับใบมะกรูด ไม่ต้องใส่เยอะ นะนี่หอมแดง ใส่ไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวรอให้กลิ่นสมุนไพรเขาออกมาก่อนโอ้ยร้อนอู้ โอเค ใส่ปลาได้เลยนะครับ โอ้ หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว ถ้าไม่พอไม่เป็นปัญหานะครับเดี๋ยวนางเงือกของเราลงไปหาให้ใหม่ได้อุ้ย ใส่ปลาลงไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดแล้วก็รอให้ปลาสุกพอปลาสุกเสร็จแล้วก็ปรุงรสกัน ฟองที่เกิดมานี่ก็จะเป็นเลือดของเขานะครับเอาออกนะครับเอาออก อ่าเอาแต่ฟองออกเนี่ยเออ นี่ออกไปเลย นี่ แบบนี้เราจะได้เหลือแต่น้ำใสๆ นะโอเค ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะทำการ ปรุงรสอันนี้เป็นผงปรุงรสใส่ลงไป น้ำปลา น้ำปลานี่สามช้อนนะครับ แล้วก็มะนาว บีบไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคพริกจะเป็นพริกแห้งนะครับเดี๋ยวใส่ทีหลังอ้าวลืมโท ลืมเห็ดฟางใส่เห็ดฟางไปโอเค แล้วก็มะเขือเทศ ปะท้อไปปรุงรสก่อนได้ไงเนี่ยแหม นี่นะครับแล้วก็กดให้เขาจม เดี๋ยวมะเขือเทศกับ เห็ดฟางสุกก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้จะชิมรสชาติก่อนนะครับชิมรสชาติก่อนที่จะใส่พริกนะครับ ก็คือรสชาติต้องเป็นแบบกลมกล่อมนะครับ เปรี้ยวเค็ม ไม่มีเผ็ดเพราะเผ็ดจะไม่ใส่พริก ไปเลย นี่นะครับโฟตี้นะครับก็อยู่ปหนึ่ง ว่ายน้ำไปแล้ว นี่
ปสอง
เอาปสองเหรอลูกใครวะ โอ้โหนี่นะครับ สบายครับชิวๆครับชิวๆตอนนี้สุกดีแล้วนะครับก็จะใส่พริกเลย มา นี่นะครับพริกแห้งคั่ว ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อย แล้วเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบกระเพรานะครับ นี่ใส่ไปแล้วก็กดให้จม แบบนี้ นี่นะครับแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกันอีกทีนะครับว่ารสชาติเป็นไง ชิมก่อน รสชาติดี เปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดี ใช้ได้แล้วมาตักใส่ชามเลย โอ้โห นี่นะครับ โอ้โห มา มา ต้มยำปลานิลริมบ่อขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ รดน้ำ โอ้โห มานี่เห็ด ปลานิลนี่ก็สดเลยนะครับ เพิ่งขึ้นจากบ่อเมื่อกี้นี่เอง อืม อืม เนี่ย เนื้อขาว ส่วนใหญ่ปลาเขาจะมีความคาวนะครับ การปรุงอาหารเนี่ยต้องต้องแบบว่ามีเครื่องเทศเยอะๆก็ไม่ทำแกงก็เป็นต้มยำอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นต้มตุงต้มจืดนี่ไม่ได้เลยนะครับคาว ไปแรงครับปลาเละเลย อืม กอดเครื่องดื่มมั้ยเนี่ย แม่ กินหอมแดงก็จะมีความหวานหอมอร่อย อะไรอะ อะไร ขอนไม้เหรอ นี่นะครับก็คนหาปลามานะครับ ก็มารับผิดชอบต่อนะครับเหนื่อยแล้ว จินนี่บอกว่ารสชาติเผ็ดเผ็ดปะครับ เผ็ดเหรอเผ็ดแต่อร่อยใช่ไหมอ่าเผ็ดแต่อร่อย กินไป ทีนี้ก็นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้นะครับเพราะว่าสูตรเปียกนะครับก็เลยต้องนั่งยองๆแล้วไงเอาอะไรไปอะไรไปอะไรโอ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเผ็ดเหรอ
ร้อนค่ะ
อ๋อร้อน <laughs>